สวัสดีครับ สวัสดีครับผม พบกับผมเหมือนเดิมครับเซียนกัปตันครับ อันนี้คือช่อง YouTube ของผมเองนะ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ กด Subscribe ด้วยนะ วันนี้วันที่ 20 มกราคมครับ เวลา 18:22 น.นะครับ นี้ก็เป็นคาสิโนของเว็บ Tootbet นะครับ จะมีเกมคาสิโน เป็นเกมบาคาร่า เสือมังกรครับ แล้วก็รูเล็ตครับผม ที่แน่นอนครับ อันนี้คือหัวใจหลักของเราครับ cbec.ai ครับ หรือว่า zbec นั่นเองครับ ออกเสียงได้ 2 แบบนะครับ สำหรับผู้ใช้ครับที่ยังไม่มีบัญชีครับ สามารถกดเปิดบัญชีได้ที่ตรงนี้เลยครับเปิดบัญชีใหม่ครับ ชื่อผู้แนะนำครับ ต้องเป็นชื่อนี้เท่านั้นนะ ถึงจะเข้าใช้งานสูตรและบอทของเราได้นะครับ โอเคครับ เข้าสู่ระบบเลย วันนี้ผมจะมาแนะนำเป็น บอทรูเล็ตนะครับ ภายใน CBEC ของเราครับ ก็จะมีบอทรูเล็ตบอทบาคาร่าบอทเสือมังกรครับ แล้วก็เป็นตัวสูตรนะ สูตรของเกมคาสิโนครับ สูตรรูเล็ตสูตรบาคาร่าสูตรเสือมังกรครับ วันนี้ผมจะมา แนะนำเป็นบอทรูเล็ตครับ บอทรูเล็ตก็จะมีรูปแบบการเล่นครับแทงเต็ง1ตัวครับ แล้วก็ การแทงแบบ2โซนครับ แล้วก็ อันนี้เป็น CBEC Roulette Advisor นะครับ ซึ่งยังไม่เปิดให้ใช้งานนะครับ กำลังจะนำเข้าเร็วๆนี้นะ แล้วก็แบบ10แถวตั้งครับ แล้วก็แบบ Lucky 7 นะ วันนี้ผมจะมาเล่นการแทงแบบ2โซนครับ รูปแบบการเดินเงินครับ ก็จะมีแบบแฟตครับ แบบแฟตก็คือ การเดินเงินคงที่ครับ จะไม่มีทบ
เอ้เขาใส่
แล้วก็การเดินเงินแบบ3 wave ครับ อันนี้คือ การเดินเงินแบบทบนะครับผมแล้วก็มาเลือกชิปเดิมพันกันเลยครับ ลืมบอกไปครับวันนี้ผมมาด้วยทุน 10,000 บาทครับ ผมจะเลือกชิปที่200แล้วกันกดบันทึกค่าที่เลือกด้วยนะโอเคครับสำเร็จแล้ว แทง2โซนครับผมว่าตั้งชิปที่200ใน1เกมครับ ก็จะแทงให้เรา400นะครับ เพราะว่า เป็นการแทงแบบ2โซนนั่นเองครับผม ผมมาได้ทุน 10,000 ผมก็จะ เลือกชิปที่300 บาทแล้วกัน300 บาท2โซนก็เป็น600 บาทนะต่อ1ตา ถ้ามันทบมันก็จะทบให้เราเองอัตโนมัตินะครับ เพราะว่า เป็นบอทระบบ AI นะครับผม มาเลือกกำไรเป้าหมายนะครับ ผมก็จะเลือกที่ 100% ครับ Stop Loss ก็จะไปที่ 100% ครับ100คูณ100ไปเลยครับผม กดเล่นเลย ระหว่างนี้ก็มาเช็คความถูกต้องกันครับ นี่ก็เป็นรูปแบบการแทงการเล่นครับ2โซน การเดินเงิน3 wave ชิปเริ่มต้นที่300บาทครับ กำไร 10,000 stop loss 10,000 ครับ ระหว่างนี้ผมก็ จะรอบอททำงานให้เองอัตโนมัติเลยนะครับผม เดี๋ยวกลับมาอีกทีตอนบอทหยุดเลยละกันครับ โอเคครับ ผมก็จะพอแค่นี้แล้วกัน ผมจะเอากำไรที่ 4,800 บาทนะครับ ผมก็จะกดพักเลยแล้วกัน ผมจะ ไม่ให้มันเล่นต่อละ ผมพอใจในกำไรเท่านี้ เราสามารถกดหยุดเองได้อัตโนมัตินะครับ ไม่ใช่ว่าต้องรอบอทหยุดเองนะ เพราะว่า เป็นระบบ AI ครับ มันสามารถควบคุมได้เหมือนกันครับ เดี๋ยวผมรอปิดบอทสักครู่นะ ได้กำไรมาที่ 4,800 บาทนะ ผมจะเอากำไรแค่นี้พอครับ กำไรตั้งไว้ที่ 100% ก็ได้ที่ 47.99% นะครับผม สงสัยบอทกำลังเดิมพันให้เราอยู่ เพราะว่ามันยังกดไม่ได้ มันยังหมุนติ้วติ้วอยู่เลย โอเคครับ บอทได้ทำการหยุดแล้วนะครับผมได้กำไรมาที่ 4,800 บาทนะเพื่อนๆเรามาดูวิธีการทบเงินครับ สังเกตครับ เห็นไหม อันนี้แทง 600 1,200 1,800 ครับ มันมีทะลุด้วยนะ ผมเห็นแวบๆทะลุมาที่ 1,200 1,800 2,400 ครับ แล้วก็ทะลุมา 3,600 นะ เนี่ยครับ บอท CBEC ครับ AI อัจฉริยะของเราครับผมพอแค่นี้แล้วกันครับ เดี๋ยวหาว่าผมคุยแล้วกัน ผมมาด้วยทุน 10,000 เห็นไหม บวกมาแล้วครับ 4,800 บาทครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็เอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันครับ พอให้เพื่อนๆได้เป็นศึกษาแนวทางครับผม ในวิธีการเล่นการตั้งค่าต่างๆนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ครับไปแล้วครับผม สวัสดีครับ